สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนท่อ ID รถ D-Max นะครับ ตัวนี้เป็น D-Max Highlander เครื่อง 3000 ปี 2006 นะครับ เนื่องจากผมเปิดฝากระโปรงดูแล้วมันเห็นคราบน้ำมันบริเวณฝาครอบวาล์วแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของรถนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นประเก็นแต่ดูไปดูมามันก็ไม่ใช่นะครับ วิธีการก็คือเปิดฝาครอบที่เป็นพลาสติกออกนะครับ จะมีจุกยางอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ให้ทำการถอดเก็บไว้เพราะว่ากันการสูญหายนะครับ เสร็จเรียบร้อยผลปรากฏว่าท่อ ID นะครับที่เป็นฝั่งลิ้นปีกผีเสื้อมันแตกนะครับ แตกโดยรอบเลย ท่อนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับที่ติดรถมาตั้งแต่แรก 16 กุมภาพันธ์ปี 2006 ผมก็ได้ทำการซื้อท่อใหม่มา อันนี้เป็นอะไหล่เทียบนะครับ ในราคา 550 บาท ซึ่งเช็คไปถ้าเป็นอะไหล่แท้ก็ราคาประมาณ 1,400 ถึง 1,500 บาท ท่ออากาศพลาสติก D-Max Common Rail นะครับ เป็นยี่ห้อตอง S มั้งครับ แล้วก็ USN General Part อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีประแจเบอร์ 12 นะครับ ใช้สำหรับขันน็อตยึดบริเวณตรงกลางนะครับ 2 ตัว แล้วก็ไขควงปากแบน จากนั้นทำการขันน็อตโดยการทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทำทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการถอดสายรัดเข็มขัดออกนะครับ โดยการใช้ไขควงปากแบน ถอดทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วก็จะเห็นสภาพคือมันขาดโดยรอบเลยนะครับ เหมือนไม่มีอะไรยึดติดแล้ว ทำการถอดอีกฝั่งหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนที่มันค้างอยู่กับลิ้นปีกผีเสื้อออก จากนั้นทำการถอดเข็มขัดรัดเหล็กไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการรัดท่อที่เป็นอันใหม่ อันที่เป็นอะไหล่เทียบจะไม่มีสายรัดเหล็กตัวนี้มาให้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าสภาพยังโอเคอยู่ สายรัดเหล็กตัวนี้ จากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่มีน้ำมันเครื่องเลอะอยู่นะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบความสะอาดแค่ไหนนะครับ ก็ทยอยเช็ดกันไป จากนั้นก็นำท่อ ID ใหม่มานะครับ ชโลมน้ำมันเครื่องไปนิดๆบริเวณปากทางเข้า แล้วก็ชโลมไปบริเวณลิ้นปีกผีเสื้อ เพื่อที่เวลาใส่ท่อเข้าไปจะใส่ได้ง่ายนะครับ ไม่ฝืด จากนั้นก็นำท่อ ID อันใหม่มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ด้านที่เป็นท่อยางให้ครบทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะเข้าล็อกกันพอดี ทำการขันน็อตเบอร์ 12 นะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการใช้ไขควงนะครับ ขันเหล็กรัดท่อให้แน่น ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ จนแน่นเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการรับชม